สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้เรนูมา พบเจอพี่ๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่แหละค่ะเรนูเจ้าของช่องนี้นะคะ เรนูชื่นชอบในการใส่ผ้าไหมเรนูก็เลยมา มีจากผ้าไหมที่เก็บบ้างแล้วก็คุณยายฝากขายบ้างแล้วเรนูก็ หามาจากแหล่งที่เขาทอผ้าไหมบ้าง วันนี้คลิปนี้เรนูตั้งใจที่จะมา ให้พี่ๆดูว่างานทอสอดริมงานทอสอดริมที่เขาคุยกันมันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ วันนี้เรนูเอาผ้าผืนนี้ยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ รอบที่แล้วเรนูได้ทำคลิป การทอตีเกลียวสอดหางกระรอกเนาะพี่ๆได้เห็นแล้ว แต่รอบนี้เรนูจะมาให้ดูว่าการทอสอดริมมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เรนูเริ่มเลยนะคะพี่ๆคะเรนูพูดเสียงดังไม่ได้เรนูเกรงว่าเรนูจะตกเขมรนะคะเรนูเป็นคนสุรินทร์แท้ เป็นคนอำเภอเมืองบ้านยางอยู่ติดกับบ้านจันรมเนาะพี่ๆอาจจะเคยรู้จักแล้วบ้านจันรมคือบ้านทอผ้าไหมตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ เรนูอายุ 50 ปีแล้วค่ะชื่นชอบในเรื่องผ้าไหมก็เลยอยากจะมาขายผ้าไหมด้วยแล้วก็อยากจะมา หาความรู้มา นำเสนอให้พี่ๆที่ชื่นชอบผ้าไหมได้ชื่นชมแล้วก็ได้รู้จักผ้าไหมสุรินทร์นะคะอันนี้เป็นการทอสอดริมทอสอดริมเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ๋อต้องยกขึ้นนิดนึง เดี๋ยวนะคะเรนูยังเล่นกล้องไม่เป็นนะคะไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่าคะช่วงแบบนี้เห็นไหมคะมันจะมีความหนาตรงช่วงเชิงนะคะเชิงเห็นไหมคะทอสอดริมมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ งานทอสอดริมส่วนใหญ่จะเป็นทำกับกี่โบราณนะคะเนี่ยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆขาคือเวลาทอไป ใช้กระสวยแทงเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะมีเส้นเกินใช่ไหมคะพอเส้นเกินเขาทำให้เกินปุ๊บเขาก็ม้วนๆแล้วเขาก็สอดกลับเพื่อให้ชาย เชิงนะคะเชิงมีความหนาแน่นนะคะคือพี่ๆบางทีพี่ๆซื้อไปผ้าไหมมันแพงเนาะอาจจะ ไม่อยากตัดก็สามารถนุ่งสดได้แล้วก็มันทำให้ผ้าหนาผ้าแข็งแรงแล้วก็ทนนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวพี่ๆดูก่อนนะคะอันนี้คือ ทอสอดริมนะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ สอดทั้งริมล่างริมบนนะคะ อันนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ จะสอดแบบยาวก็ได้แบบสั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่งานฝีมือช่างครูที่ถนัดนะคะ คือสวยงามแล้วก็ทนเหมือนกันนะคะ พี่ๆขาและทีนี้พี่ๆมาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ เพราะว่าพี่ๆบางคนอาจจะไม่ใช่คนสุรินทร์เนาะ ก็คือสงสัยอย่างแบบนี้นะคะ แบบนี้งานสามตะกอเหมือนกันค่ะ แบบนี้งานสามตะกอเหมือนกันแต่แบบนี้ไม่ได้ทอสอดริมนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นเหมือนเส้นไหมเรียบเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นไหมแท้ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของพี่ๆแต่ละคนเนาะ อย่างพวกเนี้ยมันจะเป็นไหมสาวเครื่องนะคะ ก็คือเป็นไหมบ้านแท้นี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาส่งไปสาวเครื่อง ตีเส้นให้มันเนียนนะคะ แล้วก็ ทอไม่ต้องสอดริมนะคะ ตัวนี้ ถ้าพี่ๆเอาไปนุ่งสดก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้มันแน่นหนาต้องเป็นทอสอดริมนะคะ อย่างนี้ค่ะ มันก็สวยคนละแบบค่ะ เรนูจะจับยังไงให้พี่ๆได้เห็นชัดเนาะ มือใหม่นะคะ มือใหม่ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ ขออภัยนิดนึง อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เรนูมาแนะนำเป็น ผ้าสอดริมแล้ว วันนี้เรนูใส่เสื้อสีขาวเห็นไหมคะพี่ๆคะเป็นเสื้อสีขาว5ตะกอนะคะ ชัดไหมคะ ลายคมชัดไหมคะ นะคะ เรนูใช้ผ้าคลุมไหล่ตัดนะคะ ใช้ผ้าคลุมไหล่1ผืนตัด ก็คือผืนหนึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ60กว่าเซนนะคะ แล้วก็ความยาว2เมตรนะคะ เรนูชอบที่จะเอาผ้าคลุมไหล่มาตัดเสื้อ เพราะว่า ผ้าไหมมันค่อนข้างแพง แต่พอผ้าไหมมาทำเป็นผ้าคลุมไหล่มันลดไซส์ลงใช่ไหมคะ ราคามันก็ประหยัดแล้วมันก็ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่ง เรนูจะมีขนาดหน้าอก36นะคะ หน้าอก36ส่วนสูง160น้ำหนัก60กิโลนะคะ เสื้อเรนูลุกให้ดูนะคะพี่ขา <laughs> จะได้ซื้อจะได้ช่วยอุดหนุนเรนูนะคะ อันนี้นะคะ เป็น สวยไหมคะพี่ๆคะ สวยเนาะ ค่ะ ผ้าสบาย1ผืนตัวนี้เรนูขายอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ เรนูอาบน้ำยาให้พร้อมค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0816609288 ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ใช้ผ้าสบายตัดเหมือนกันนะคะ เรณูกำลังคลิปที่แล้วเรณูบอกว่าเรณูเอาผ้าคลุมไหล่ผืนสีออกทองทองไปตัดใช่ไหมคะ เดี๋ยวกำลังจะให้ช่างทำเป็นแบบ เสื้อคล้ายๆเสื้อสูทประมาณแค่ศอกนะคะ เป็นเสื้อคลุม บางทีเราอาจจะใส่ชุดแสกแล้วก็แขนกุดเหมือนเรณูจะเป็นคนแขนใหญ่นิดนึงนะคะ เวลาใส่แขนกุดเนี่ยมันจะไม่สวยนะคะ แล้วเรณูก็จะมีเสื้อคลุม เดี๋ยวเรณูตัดเสร็จเรณูจะเอามาให้ดูนะคะ ฝากขอบคุณพี่ๆแล้วก็คุณแม่ที่โทรหาเรณูนะคะ ที่บอกว่าติดตามเรณูแล้วก็ เรณูขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรณูจะมาทำให้ดูอีกนะคะ